แต่เขาเก็บอยู่ก่อนนะ
ไปเข้าไปดูเลย ว้า ถึงแล้ว โอ้ยมิชลินเลยนะร้านเนี้ย
เออ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
แล้วอยู่ตรงเนี้ย
ว้าย
นี่นี่ทีเด็ดร้านนี้คืออันนี้
นี่ จัดไปสิ
กุ้งเต้น
โอ้ย ว้าว ช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ น้ำขึ้นมาในร้านนะครับ
น้ำน้ำขึ้น
เกาะเกร็ดนะจ๊ะ มาสองอย่างแล้ว อันนี้ปลาคังผัดฉ่าแกงส้มกุ้งชะอม น่ากินจังเลยขอบคุณครับ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องกิน
นี่อะไรครับ
กุ้งทอดกระเทียม
เออ <laughs> ไหนชิมไหมชิมดิชิมดิ โอ้ย ใช่เลย ขอบคุณครับหมีมี
มาตามมา นี่ ที่จะให้ดูอะไร
ว้าย
ถือ มันกุ้งจะแตกออกมา
โอ้ โห อ้าว
แมวแมวไม่แผ่นจิ้มเสียรสหมด
ไอ้ยะ
นี่
โอ้โห ตรงนี้ดิ ร้านชื่อร้านอะไรนะ
ฮงเส็ง
ฮงเซ็งอยู่ที่ไหน
ริมน้ำ
ริมน้ำนนท์ทางข้ามไปเกาะเกร็ดนะครับ